สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ วันนี้เป็นวันดีที่ทุกท่านได้เลื่อนมาเจออาตมา อาตมาจะพาทุกท่านมารับฟังธรรมะสั้นๆ ในหัวข้อที่ว่า อย่ายึดอยู่กับคำนินทา จงพาตัวเองไปให้ถึงจุดหมาย เพื่อให้ทุกคนได้หลุดพ้นจากทุกข์ที่แบกไว้
เคยไหม ทำดีแทบตายแต่ยังถูกนินทา ยิ่งตั้งใจยิ่งมีเสียงดูถูกตามมา ถ้าวันนี้คุณกำลังเจ็บเพราะคำพูดของคน อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งปิดคลิป เพราะถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ได้คำนินทาจะไม่มีพลังทำร้ายใจคุณอีกต่อไป และคุณจะพาตัวเองไปถึงจุดหมายที่วางไว้ได้จริง คำนินทาเกิดขึ้นเพราะโลกมีคนหลายใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของโลก ไม่มีใครเดินทางไกลแล้วไม่เจอเสียงขัดขวาง คนที่ไม่ทำอะไรเลยยังถูกพูดถึง แล้วคนที่ลุกขึ้นทำความดีจะไม่ถูกนินทาได้อย่างไร ปัญหาไม่ใช่คำนินทา ปัญหาคือใจเราไปยึดคำนินทานั้นไว้ เมื่อใจยึด ใจจะทุกข์ เมื่อใจทุกข์ พลังชีวิตจะอ่อนแรง และเมื่อพลังอ่อนแรง เป้าหมายก็ไกลออกไปเรื่อยๆ ลองมองตัวอย่างชีวิตจริง ชาวนาคนหนึ่งตั้งใจปลูกข้าว แต่มีคนหัวเราะเยาะว่าเสียเวลา ถ้าเขาหยุดเพราะคำพูดเหล่านั้น วันนี้ท้องนาก็คงว่างเปล่า แต่เพราะเขาไม่เอาเสียงคนมาชี้ทางชีวิต เขาจึงได้เก็บเกี่ยวผลจากการกระทำของตน พระพุทธเจ้าสอนให้ดูที่เหตุและผล ถ้าเราทำเหตุถูกต้อง ผลย่อมตามมาเอง คำนินทาไม่ใช่เหตุแห่งความสำเร็จ การกระทำต่างหากคือเหตุ การมีสติ ความเพียร และความอดทน คือทางที่พาเราไปถึงจุดหมาย เมื่อมีคำนินทาเข้ามา ให้รู้ทันว่าเป็นเพียงเสียง เสียงไม่ใช่ตัวเรา คำพูดไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ความจริงอยู่ที่การกระทำของเราในแต่ละวัน ถ้าใจยังวิ่งตามคำคน เราจะไม่มีแรงวิ่งตามความฝัน ถ้าใจยังแบกคำดูถูก เราจะเดินได้ไม่ไกล การวางคำนินทาลงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรักษาใจให้พร้อมเดินต่อ จงใช้คำนินทาเป็นบททดสอบสติ ไม่ใช่บาดแผลในใจ จงฟังเพื่อรู้ แต่ไม่เก็บเพื่อเจ็บ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือจุดเดียวที่เปลี่ยนอนาคตได้ สุดท้าย จุดหมายไม่เคยถามว่าใครนินทาเรา แต่ถามว่าเรายังเดินต่อหรือไม่ ถ้าใจไม่หยุด เท้าจะไม่หยุด และเมื่อไม่หยุดเดิน สักวันคุณจะไปถึงจุดหมายที่วางไว้แน่นอน
เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่าเสียงนินทาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งของโลก สติจะค่อยๆเกิดขึ้นแทนความฟุ้งซ่าน เราจะเห็นชัดว่าเสียงเหล่านั้นมาแล้วก็ไป เหมือนลมที่พัดผ่าน แต่ไม่อาจหยุดการเดินของเราได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เท่าทันใจตนเอง เพราะใจที่ไม่รู้เท่าทัน คือใจที่ถูกโลกลากไป เมื่อมีคำนินทา ถ้าใจเผลอรับ ใจจะดิ้นรนพิสูจน์ และการดิ้นรนนี้เองที่ทำให้หลงทางจากจุดหมาย ลองพิจารณาด้วยปัญญา คนที่นินทาเรา เขาเห็นทั้งชีวิตเราหรือไม่ เขาอยู่กับเราทุกลมหายใจหรือไม่ ถ้าไม่ คำพูดนั้นจะมีน้ำหนักกว่าการกระทำของเราได้อย่างไร ผู้มีสติจะไม่เอาเสียงคนมาเป็นเข็มทิศ แต่จะเอาธรรมะเป็นแสงนำทาง รู้ว่าหน้าที่ของตนคือทำเหตุให้ถูกต้อง ไม่ใช่ควบคุมความคิดของคนทั้งโลก ในพระธรรมกล่าวถึงขันติ ความอดทนอย่างยิ่ง ขันติไม่ใช่การฝืนใจทนเจ็บ แต่คือการรู้ว่าอะไรควรรับ อะไรควรวาง เมื่อวางได้ใจจะเบา เมื่อใจเบา การเดินทางจะมั่นคง คนจำนวนมากหลงหยุดกลางทาง ไม่ใช่เพราะเป้าหมายยาก แต่เพราะใจอ่อนต่อเสียงรอบข้าง เอาคำนินทามาเลี้ยงอัตตา แล้วปล่อยให้ความท้อแท้เติบโตแทนปัญญา ถ้าเรามองลึกลงไป คำนินทาเป็นเพียงผลจากเหตุของคนอื่น ไม่ใช่กรรมของเราโดยตรง กรรมของเราคือการตอบสนองต่อสิ่งนั้น ถ้าตอบด้วยสติ กรรมย่อมเบา ถ้าตอบด้วยโทสะ กรรมย่อมหนัก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ให้เอาใจไปพึ่งเสียงภายนอก เมื่อใจตั้งมั่นอยู่กับเหตุปัจจุบัน ไม่ว่าคนจะพูดอย่างไร เส้นทางชีวิตก็ยังคงตรงไปข้างหน้า ผู้ที่เข้าใจธรรมจะรู้ว่า ความเงียบของการลงมือทำดังยิ่งกว่าคำอธิบายใดๆ และผลของความเพียรจะเป็นคำตอบแทนคำพูดทั้งหมดในวันหนึ่ง เมื่อเรายังเดินอยู่บนเส้นทางของตน สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนคนที่เข้าใจ แต่คือความมั่นคงของใจในสิ่งที่ทำ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจเป็นประธานของธรรมทั้งปวง ถ้าใจตั้งมั่น การกระทำย่อมไม่เอนเอียงตามเสียงภายนอก คำนินทาไม่สามารถทำร้ายผู้มีสติ เพราะสติทำหน้าที่เหมือนประตูใจ รู้ว่าอะไรควรเข้า อะไรควรผ่าน เมื่อไม่เปิดประตูรับ คำพูดนั้นก็เป็นเพียงเสียงลม คนที่พาตัวเองไปถึงจุดหมาย ไม่ใช่คนที่ไม่มีอุปสรรค แต่คือคนที่ไม่หยุดเดินเพราะอุปสรรค เขาเข้าใจว่าคำพูดของคนไม่อาจเปลี่ยนผลของเหตุที่ตนกำลังทำอยู่ ในพระธรรมกล่าวถึงอุเบกขา ความวางใจเป็นกลางด้วยปัญญา ไม่ใช่เฉยเพราะไม่สนใจ แต่คือการเห็นตามความจริงว่า โลกเป็นเช่นนี้เอง เมื่อใจไม่เอนเอียงไปตามคำสรรเสริญ ใจก็จะไม่หวั่นไหวกับคำนินทา นี่คือความสมดุลที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เป็นทางสายกลางที่พาใจพ้นความทุกข์ ลองพิจารณาให้ลึกลงไป ถ้าคำนินทาทำให้เราหยุด แปลว่าเรายกอำนาจชีวิตให้คนอื่น แต่ถ้าเรายังทำหน้าที่ของตนต่อไป เรากำลังรักษาอิสรภาพของใจ ผู้มีปัญญาจะใช้คำนินทาเป็นกระจก ส่องดูตนเองด้วยความไม่ประมาท ถ้ามีสิ่งใดควรแก้ ก็แก้ด้วยสติ ถ้าไม่ใช่ความจริง ก็วางลงด้วยเมตตา ไม่ต้องแบก ไม่ต้องโต้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความเพียรที่ถูกต้องต้องประกอบด้วยปัญญา ไม่เร่ง ไม่ถอย เดินไปตามเหตุที่ควรทำในแต่ละวัน โดยไม่เร่งผล ไม่กังวลเสียงรอบข้าง เมื่อเราทำเหตุซ้ำๆอย่างถูกต้อง ผลจะค่อยๆงอกงามตามธรรมดา เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตเงียบๆใต้ดิน ไม่มีเสียงอธิบาย แต่มีพลังแห่งชีวิต ใจที่ไม่ยึดคำนินทาจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นอย่างมั่นคง และการเดินทางจะยังดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
เมื่อใจเริ่มไม่ไหวเอนตามเสียงนอกกาย เราจะเห็นชัดว่าคำนินทาไม่เคยหยุดใครได้จริง สิ่งที่หยุดเราได้คือความคิดของเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความคิดเป็นตัวนำโลก ถ้าคิดผิด โลกทั้งใบก็ผิดตาม หลายคนหลงเอาคำพูดของคนมาเป็นเครื่องตัดสินคุณค่าชีวิตตนเอง ทั้งที่คำพูดนั้นเกิดจากอารมณ์ชั่วขณะ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต เมื่อเข้าใจจุดนี้ใจจะเริ่มเป็นอิสระ ผู้ที่เดินบนทางธรรมจะไม่เสียเวลาต่อสู้กับเสียงนินทา เพราะเขารู้ว่าไม่มีวันชนะความคิดของคนทั้งโลก เขาจึงเลือกกลับมาดูใจ ดูเหตุที่ตนกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง คือเพียรละอกุศล เพียรทำกุศล ไม่ใช่เพียรเอาชนะคำพูดใคร แต่เพียรเอาชนะความฟุ้งซ่านในใจตน เมื่อคำนินทามากระทบ ถ้าใจเผลอคิดซ้ำ ใจจะทุกข์ซ้อน ทุกข์จากคำคนหนึ่งครั้ง แต่ทุกข์จากความคิดตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้มีสติจะหยุดที่การรับรู้ ไม่ต่อเติม ไม่ขยาย ลองมองดูชีวิตคนที่ไปถึงเป้าหมาย เขาไม่ได้อธิบายตนเองกับทุกเสียง เขาเลือกเงียบ เลือกทำ และปล่อยให้ผลเป็นผู้พูดแทน นี่คือภาษาธรรมที่โลกเข้าใจที่สุด พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความจริงว่า โลกหมุนไปตามเหตุปัจจัย คนพูดตามเหตุของเขา เราเดินตามเหตุของเรา เมื่อไม่เอาเหตุของคนอื่นมาปนกับทางตน ใจจะไม่สับสน ถ้าเราหยุดเพราะคำนินทา เท่ากับเราหยุดเพราะสิ่งที่ไม่ใช่สาระ แต่ถ้าเรายังเดินต่อด้วยสติ เรากำลังสะสมบารมีแห่งความมั่นคง บารมีนี้เองจะเป็นแรงพาเราไปไกลกว่าที่คิด ผู้เข้าใจธรรมจะค่อยๆเห็นว่าคำนินทาเป็นเพียงบททดสอบใจ ไม่ใช่อุปสรรคของทาง ถ้าใจผ่านได้ ทางจะเปิดเอง โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง เมื่อใจไม่เกาะเสียง พลังทั้งหมดจะกลับมาอยู่ที่การกระทำ และการกระทำที่ถูกต้องซ้ำๆ จะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตอย่างเงียบงัน โดยที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เลย
เมื่อเราเดินต่อไปโดยไม่แบกเสียงของใครไว้ในใจ ใจจะเริ่มมีพื้นที่ว่างสำหรับสติและปัญญา พื้นที่ว่างนี้เองที่ทำให้เรามองทางได้ชัดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ ไม่ใช่ใจที่เอาเรื่องโลกมาทับถม หลายครั้งคำนินทาไม่ได้ทำให้เราล้ม แต่ทำให้เราไขว้เขวจากเส้นทาง จากเดิมที่ตั้งใจเดินตรง กลับหันไปมองเสียงข้างทาง และการหันไปมองนี้ทำให้เราเสียเวลาโดยไม่รู้ตัว ผู้ที่เข้าใจธรรมจะรู้ว่า เวลาเป็นสิ่งมีค่า เพราะทุกขณะคือโอกาสสร้างเหตุใหม่ ถ้าเอาเวลาไปคิดโต้คำนินทา เรากำลังทิ้งเหตุแห่งความก้าวหน้าไปอย่างน่าเสียดาย พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสัมมาสติ การระลึกรู้ในกาย ในใจ ในปัจจุบัน เมื่อเสียงนินทาเข้ามา ให้รู้ว่าใจไหว แต่ไม่ตำหนิตน เพียงรู้แล้ววาง นี่คือการฝึกที่แท้จริง คำนินทาไม่มีตัวตนถาวร มันเกิดจากเหตุแล้วดับไปตามเหตุ แต่ความยึดมั่นต่างหากที่ทำให้มันอยู่ในใจเรานาน เมื่อเห็นตามนี้ เราจะเลิกต่ออายุความทุกข์ให้ตนเอง
ผู้เดินทางไกลย่อมรู้ดีว่า การแบกของที่ไม่จำเป็นทำให้ก้าวช้าลง คำนินทาก็เช่นเดียวกัน ไม่ช่วยให้ถึงจุดหมาย มีแต่ทำให้เหนื่อยโดยเปล่าประโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นอริยสัจ ทุกข์เกิดจากความยึด ไม่ใช่จากเสียงของโลก ถ้าไม่ยึด ทุกข์ก็ไม่ตั้งอยู่ นี่คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เมื่อใจเริ่มปล่อย ความเพียรจะกลับมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่เค้น ทำในสิ่งที่ควรทำในวันนี้ โดยไม่ต้องแบกวันพรุ่งนี้ หรือคำพูดของใคร คนที่พาตัวเองไปถึงจุดหมาย ไม่ใช่คนที่ไม่มีใครนินทา แต่คือคนที่ไม่ยอมให้คำนินทามาขโมยพลังชีวิตไปจากใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเราเข้าใจคำนี้จริงๆ เราจะเลิกขอการยอมรับจากเสียงภายนอก และหันกลับมาสร้างคุณค่าจากการกระทำของตน การเดินต่อด้วยใจที่ไม่ยึด จะค่อยๆสร้างความมั่นคงภายใน ความมั่นคงนี้ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ แต่จะปรากฏชัดในผลของการกระทำเอง เมื่อใจไม่หยุด ทางก็ไม่หยุด และการเดินยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบงัน แต่ทรงพลัง
สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่เสียงที่คนอื่นพูดถึงเรา แต่คือเสียงที่เราพูดกับใจของตัวเองทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรากลับมาดูที่เหตุ เพราะเมื่อเหตุเปลี่ยน ผลย่อมเปลี่ยนตาม ถ้าเหตุคือการยึดคำนินทา ผลคือความทุกข์ แต่ถ้าเหตุคือสติและปัญญา ผลคือความสงบและความมั่นคงในใจ การเปลี่ยนชีวิตไม่เริ่มจากการเปลี่ยนคนทั้งโลก แต่เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง เปลี่ยนจากการเอาใจไปผูกกับคำคน มาเป็นการตั้งใจทำเหตุให้ถูกต้องในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดชนะตนเองได้ ผู้นั้นเป็นผู้ชนะที่แท้จริง การไม่หวั่นไหวต่อคำนินทาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือชัยชนะของใจที่ผ่านการฝึกมาแล้ว เมื่อเราไม่ยึดคำพูด ใจจะมีพื้นที่ให้เมตตา เมตตาต่อตนเองที่เคยหลงทุกข์ และเมตตาต่อผู้อื่นที่ยังพูดตามอารมณ์ นี่คือการเปลี่ยนใจที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นเป็นทางพ้นทุกข์ จงจำไว้ว่าจุดหมายไม่เคยถามว่าเราถูกนินทามากแค่ไหน แต่ถามว่าเรายังเดินอยู่หรือไม่ ทุกก้าวที่เดินด้วยสติ คือการสะสมบารมีของชีวิต แม้จะไม่มีใครเห็น แต่ใจเรารู้ หากวันนี้คุณยังเดินช้า ขอเพียงอย่าหยุด หากวันนี้ใจยังไหว ขอเพียงรู้แล้ววาง เพราะทุกการรู้ทัน คือการเปลี่ยนตัวเองทีละนิด และการเปลี่ยนเล็กๆนี้เอง จะพาไปถึงจุดหมายในวันหนึ่ง ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกหัวใจที่เสียสละเวลาอันมีค่า มานั่งฟัง มาร่วมคิด และมาฝึกใจไปพร้อมกัน การที่คุณเลือกฟังจนจบ แสดงว่าคุณกำลังเลือกเปลี่ยนตัวเอง และนั่นคือก้าวที่งดงามที่สุดของชีวิต ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังวันนี้ ไม่หยุดอยู่แค่ในความคิด แต่ค่อยๆซึมลงไปในใจ และกลายเป็นการกระทำในชีวิตจริง ขอให้คุณเดินต่อไปด้วยใจที่เบา มั่นคง และไม่ยึดติด แล้วพบกันใหม่ ในเส้นทางของการตื่นรู้ ด้วยหัวใจที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นทุกวัน